วิธีการเด็ดหน่อไข่มังกรของผมนะครับ ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดจับชิ้นกราฟไว้ ข้างที่ถนัดจับลูกนะครับ แล้วเราก็โยกหน้าหลัง เนี่ยครับเรียบร้อย ง่ายๆเลย อีก จับชิ้นกราฟ จับลูก เห็นนะครับ โยก เรียบร้อย เหมือนเดิมครับ จับชิ้นกราฟ จับลูก โยก เรียบร้อย ก็ทำได้เรื่อยๆนะครับ ลูกไหนแก่ก็เก็บไป เหมือนเดิมจับชิ้นกราฟกดไว้นะครับ กดให้ดี จับลูก โยก เรียบร้อยครับ แผลที่ได้ก็จะสวย เห็นไหม มันจะมีแกนติดมาบางอันนะครับ ก็ไม่เป็นไร ประมาณนี้ แผลกราฟก็แผลที่เด็ดไปก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวก็จะมีหน่อใหม่ขึ้นมาครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ ขอบคุณครับ